สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ป่าเบอร์รี่นะคะ มีโอกาสก็แวบมาเก็บเบอร์รี่ค่ะหารายได้พิเศษ ป่านี้ก็ ไม่ไกลเมืองเท่าไหร่ คือลูกไม่ใหญ่นะแต่ดกใช้ได้ เราถึงป่าก็บ่ายสองละ บ่ายสองออกจากบ้าน แต่ว่ามันไม่ไกลเท่าไหร่ขับรถแป๊บๆนึง เนี่ยค่ะ เบอร์รี่ป่าก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย ก็ดกนะใช้ได้นะ เนี่ย ต้นนี้ก็ดก ดกเป็นหย่อมๆไปอย่างเงี้ย ต้องดูใกล้ๆถึงเห็น เราก็ตักได้ ครึ่งถังค่อนถังเข้าไปแล้ว พักยกพักเอวซะหน่อย ลูกไม่ใหญ่แต่ก็ใช้ได้ว่ายังไม่มีใครตักเนี่ย ลูกแข็งด้วย ตักร่วนไปเรื่อย ตักง่าย เดินชมไปก่อน เนี่ยค่ะ เบอร์รี่ป่า เบอร์รี่ป่าฟินแลนด์ ปีนี้ป่ามันแห้ง ต้องหาที่มีต้นไม้ใหญ่ๆ มันจะได้อาศัยร่มเงาเขา ถ้าโดนแดดจัดจ้ามากเกินไปเขาก็จะ แห้งตายหมด เนี่ยดูอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นนะ ต้องลงมาดูใกล้ๆข้างล่างอย่างเงี้ย เนี่ย ดกอยู่ดกอยู่ ปีที่แล้วป่านี้เราไม่ได้มาเก็บเพราะว่าเป็น ไม่ใช่ป่าในใจเราแต่ว่าก็ได้ทุกปี ถ้าเราของขาดเล็กๆน้อยๆเราวิ่งมาป่านี้เราก็ได้ของเราเพราะไม่มีคนอื่นเก็บเลย เราก็พอจะเล็มได้ เนี่ยมันก็อยู่รกๆอย่างเงี้ย กิ่งมงกิ่งไม้ นี่ค่ะ เขาก็อยู่อย่างเงี้ย ถือว่าดกอยู่ ถือว่าดกอยู่ ลูกไม่ใหญ่แต่ก็โอเค ตัดพรวดพรวดไป ได้ ได้ ป่านี้พอได้อยู่ เนี่ย มีทุกหย่อมอยู่ หย่อมที่มีต้นเฟิร์นบางๆเนี่ย เขาก็จะมีลูกมีอะไรอยู่ เบอร์รี่ป่าก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ เวลามีกิ่งไม้อะไรทับๆเนี่ยมันก็จะดกนะ ขึ้นดก แต่ความที่มันดกมากแล้วก็มันแห้งลูกก็เลยไม่ค่อยใหญ่ แต่ไม่เป็นไร มันไม่เหี่ยวก็โอเคละ นี่ค่ะ เนี่ย อยู่ประมาณนี้ blueberry ของเรา เก็บแล้วค่ะ วันนี้เราได้เท่านี้แหละ เดี๋ยวจะเก็บต่อค่ะให้ได้ถัง